ฝันเมื่อนั้นฝันว่าอีผู้หญิงมันมานอนน้ำไปซื้อเลขเจ็ดศูนย์สามซื้อมาแล้วฝันว่าเขาพาไปใส่มุนอุยปุย
เออโอ้จักเขาพาไปทางใดวะติ
เออ
จำก็บ่ได้
จำว่าได้
อืม
ที่โทรไปบอกพ่อไว้นะว่าฝันเห็นอีนี่มันน่ะมันฝันเห็นเท่าไรมันออกเจ็ดศูนย์สามดูเทียนะ
โอ้อืมที่บอกโทรมาบอกผมว่าให้พ่อไว้ซื้อลอตเตอรี่เอาไว้เด้อเจ็ดศูนย์สามนี่วะติ
เออมันเป็นเลขล่างนะมันเป็นเลขสามตัวล่างนะ
โอ้โอ้สามตัวท้ายลอตเตอรี่ครับยูซีครับผมเอ่อตั้งแต่ต้องงวดนี่พ่อเซียนปล่อยมาหันสี่หาสอง
เออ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 ข้าจำได้แล้วสิ
เออ
มันจิว่าเป็นเลขสีบอกที่หกตัวเก่า
เออ
ฝันเป็นฝันไปในดงในป่าแม่เลขสีบอกที่หกตัวเก่าอ่ะ
โอ้เขาลง
ห้าสี่หกไหม
ห้าสี่หก
เออ
โอ้
สองก็จิบ่มีว่ะ
โอ้สองนี่สิบ่มี
เออ
อืมอ่าสิเป็นห้าสี่หกตัวเก้าวะติเลข
เออ
เลขสเตทอ่ะ
เลขมันก็สิบอกคือวังหนึ่งหันบ่
สี่ห้าหกอ่ะ
เก้าแปดเจ็ดเก้าเจ็ดแปดนั่นแหล้ว
โอ้มันสิออกตัวเก้าเก้าเจ็ดแปดนี่บอกยังไง
บาทในแปดเจ็ดมันมันมีแปดเจ็ดเด้เลขตัวหนึ่งมันหาบ่ได้เลขมันมีห้าสี่หกกับเก้าแปดเจ็ดนี่แหละ
โอ้อืม
มันออกอ่ะ
เออของพ่อเซียนก็มีอยู่เด้แปดเจ็ดตัวเก้า
เออย่านมันเป็นเก้าแล้วตัวหนึ่งย่านมันหลักร้อยมันบ่หนีแล้ว
โอ้เป็นแปดเจ็ดเก้าเจ็ดจังซั่นติ
เออ
อืม
บ่แล้วมันจะออกสามตัวตรงเลยล่ะ
โอ้
เก้าแปดเจ็ดล่ะ
เก้าแปดเจ็ดออกตัวกลับเนี่ย
เออออกตัวกลับฟันเห็นเลขได้มันแปดได้แปดตัวเดียวไหม
อืม
ว่าวันนึงอะฟันว่าได้เก้าตัวเดียว
เออ
มันเรียกบ่กล้าบ่กล้าบงบอกนะ
เออ
ฝันมันนี่ฝันว่านั่นไปซื้อเลขมาแล้วฝันว่าบักผู้ชายมันพาไปในดงในป่าพุ่น
เออ
เออเลขสีบอกสี่หกตัวเก้าบ่สันนี่
อืม
บาดนี้มัน แต่แต่มั่นใจคือแปดเจ็ดพละมั่นใจแห้ง
โอ้ จาก
เก้าแปดเจ็ด
เอ่อจากเก้าเจ็ดแปดมันสิมาเป็นเก้าแปดเจ็ดติสามตัว
แมน
อืม
มาในเลขล่างสาม เลขท้ายสามตัว คันซื้อเลขหน้ากันซื้อ เจ็ดศูนย์สาม
อืม
เลขหลังเจ็ดศูนย์สาม
โอ้ ท้ายลอตเตอรี่
เออท้ายลอตเตอรี่
เจ็ด
ซื้อมาแล้วสี่ใบแล้ว
เจ็ดศูนย์สาม
เออ แต่เราซื้อเจ็ดลอตเตอรี่มาเจ็ดศูนย์สามปันบักปูซ่ายมัน ตักผ้าไปในดงไรปาบตักไปเอาอย่าง
อืม
มันพาไปเอาขวาง
เออ
แต่จำว่าได้จำเพราะลืมมันรับค่าดิ
เออ
แต่ว่า มันไปผ้าไปเอาของเนี่ยแปลว่าไปเอานี่คือว่าได้ละ
เออเอาของเก่าติ
เออเอาของเก่ามีแต่ของเก่าๆไหม
อืม เออห่วยของเก่าๆกับเลขตัวเก่านี่แหล้วเนาะ
เออ
อ่าอาจสิสับ
เลขตัวเก่ามันพาไปเอาของเก่า แหม
เอออาจสิสลับตำแหน่งอยู่แม่นบ่เก้าแปดเจ็ดเนี่ย
อาจสิครับ
อืม
เก้าแปดเจ็ด
อืม
บางหนึ่ง มันมาเลข เครื่องบริเฮ็ดเครื่องเขาพรรษามันเนี่ยเครื่องบริเฮ็ดเลขบริเพราะว่ามันนั่น
อืม
มันเข้าตั้งหกงวดพุ่นเนาะหกเจ็ดงวดพุ่นเนาะ
เออ อืม
บ่อยากเฮ็ดเลขปานใดเพราะว่าเขาพรรษาแล้วก็เครื่องบ่อยากนั่นปานใด
เออ อืม
บัดนี้ ก็ ว่ามันออก หลานชายบางหนึ่งมันถือสิบใบ
เออ
มันถือสิบใบว่ามันได้ สามสี่แสนมันบอก
เอา สองแปด เจ็ดเนี่ย
สองแปดศูนย์
เออ สองแปดศูนย์เนี่ย
เออ มันก็ไปจ้างหมอลำมือวันที่
อืม
ยี่สิบหกไปจ้างหมอลำสามสี่หมื่นหมดได้หลัง
โอ้
หมอลำกวน
เออ
มันออกผู้เดียวหมดได้หลานชายเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เออแห่งแห่งว่าได้เงินเลขนี่แหละแม่นบ่
เออแกกับ
อืม
คันถือเลขผมสิจ้างหมอลำผู้เดียวว่าฉันแกก็ถือสิบใบ
เออ โอ้
เนี่ย
สิบใบก็ได้สี่หมื่นนี่เนาะ
อะ
สิบใบก็ได้สี่หมื่นนี่เนาะ
เออสามสี่หมื่นนู่นวะ
เออ อืมแต่ว่างวดนี้ วันที่สิบหกตุลาคมนี่พ่อเซียนมั่นใจ คือเลขตัวเก้าเก้าแปดเจ็ดนี่บ่พ่อเซียน
เลขตัวเก้าเก้าแปดเจ็ด
เออ เออ
บานี้เลข ต่อไปเลขบน
เออ
แต่ว่าเลขล่างนี่ย่านออก ก็ยังว่าเลข หกแปดมันมาท่านออกมัน ย่านตะเพกหกแปดนี่แล้วเลขประจำปีของ
โอ้ เลขเลขล่างนี่ย่านเป็นหกแปด
เออ
อืม
มันก็มาออกเจ็ดแปดนี่เด้
เออมันมี มันมีอยู่ในนี่ละเลขเก้าแปดเจ็ดนี่มีเก้าแปดหกแปดนี่แหละเนาะ
เก้าแปดเจ็ดเลขสามตัวบน
เออ
เพราะว่าละออกพรรษาแล้วงวดหน้าจังสิเฮ็ดอีหลีเฮ็ด
เออ
นั่น
อืม
พอมันออกพรรษาวังนึงเทิงบ่อยากเฮ็ดเลขมันเข้าพรรษาแล้ว
อืม แห่งว่า
ก็เฮ็ดบ่เฮ็ดแน่ก็บ่ได้คุกคีแน่
เอ่อเลขที่เปลี่ยนเปลี่ยนนี่ก็คือเพิ่มเติมก็คือมีเก้าแปดเจ็ดกับหกแปด กับเจ็ดสามศูนย์
หกแปด
เอ่อเจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สามนั่นเป็นเลขล้าง
เอ่อเป็นเลขท้ายลอตเตอรี่สามตัว
เออเลขท้ายลอตเตอรี่สามตัว
ครับอืม อันหาสองกับสี่หาสองนี่คือสิบ่มาแม่นบ่
เลขบ่คือสิบ่มาว่าเลข
อืม
เลขมาก็คือยานตะเก้าแปดเจ็ดแล้ว
โอ้ตัวเก่าเลย
ตัวเก่าเลยล่ะ
เออ อืม
มันฝัน เฮ็ดมาแล้วมาฝันเกี่ยวมันมาฝันว่าบักเขามา อันนั้น ก็
อืม
อันนี้
เออ
อีผู้หญิงอีเก่ามาหาไหม
โอ้
อีน มันออกเจ็ดศูนย์สามงวดก่อนอีอีอีนั่นมันมานอนน้ำอีกย่านมันมามันมานั่นเที่ยวสองเที่ยวผมนะเที่ยวนี่
เออ
มาเฮ็ดมา มานอนน้ำเก่าขี้ตมมันนั่นนั่นขี้ตมปัวขันไหม
เออ
เอาโพมันเนาะ
เออ
เมื่อเจ็ดศูนย์สามผมถือว่านี่ว่ามันสี่งวดแล้วบ่เจ็ดศูนย์สาม
เออแม่นอยู่แม่นอยู่อืม
ไปปีนี้มันออกสี่งวดแล้วเด้
เออ เออ เอาเห็นว่าย่ำโค้งสุดท้ายเพิ่มเติมเพื่อเก้าแปดเจ็ดสองตัวก็หกแปด เออ แล้วก็ท้ายสามตัวลอตเตอรี่เจ็ดศูนย์สามเนาะพ่อเซียนเนาะ
เออเลขท้ายสามตัวเจ็ดศูนย์สาม
ครับผมอืม แต่บน
เก้าศูนย์สามก็ได้เจ็ดศูนย์สามก็ได้
อ่าครับผมแต่ว่าบนนี้เก้าแปดเจ็ดยังอยู่เหมือนเดิม
เก้าแปดเจ็ดอยู่เหมือนเดิม
ครับมีแปดเจ็ดมีหกเจ็ดนะครับแล้วตัดเด่นสองตัวแล้วครับ เอฟ ซี ครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อเซียนหลายครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ